การพัฒนาให้ดีมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่ดี รถไฟฟ้าสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์กี่ปีมาแล้วสิบปีมาแล้วที่จะทำกันถ้าทำป่านนี้ไปถึงไหนไหนแล้ว วันนี้ลาวก็มีแล้วเคยไปลาวลาวเขามีรถไฟจากลาวไปจีนเนี่ยเทียบได้ขึ้นได้เลยสบายมากเร็วมากเรายังไม่มีเลย เพราะการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเราไม่มีเลย มันก็เฟกเรื่องการท่องเที่ยวด้วยเรื่องการขนส่งสินค้าด้วยก็เหมือนกัน อาจจะดูเหมือนบ่นนะครับแต่ว่ากำลังอธิบายให้ฟังเหมือนกันว่าว่า frustration ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรถ้าคุณจะทำการท่องท่องเที่ยว คุณจะโปรโมทเมืองรอง นครพนมลพบุรี มหาสารคามมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจคำถามเดียวคือจะไปยังไง ตั๋วเครื่องบินไปน่านบางที แปดพัน บาทแพงกว่าไปสิงคโปร์อีกเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาดูแลมาทำให้มันเกิดขึ้นได้ถ้าจะขยายสนามบินต้องการอะไรก็ต้องการเงินอีก ทำรถไฟความเร็วสูงต้องการก็ต้องการเงินอีกก็ถือเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอีกเหมือนกัน วาทกรรมต่างๆจะไปสร้างทำไมสนามรถไฟความเร็วสูงบางบางจังหวัดยังเป็น ดินลูกรังอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่า ผมว่าเป็นวาทกรรมที่ไม่แสดงความรับผิดชอบ นะครับ ลูกรังก็ต้องทำไปความเร็วสูงคุณก็ต้องทำไปด้วยควบคู่ไปด้วยถ้าเกิดถ้าเกิดกรุงเทพหรือว่าจากโคราชเดินทางรถไฟความเร็วสูงไปถึงหนองคายเคยที่ใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงลดลงมาเหลือสามชั่วโมงเพราะรถไฟความเร็วสูงสามารถเดินทางไปได้ถ้าเกิดไปถึงชายแดนที่หนองคาย คุณต้องใช้เวลาเคลียร์สินค้าที่จะส่งออกไปลาวแล้วก็ไปถึงจีนได้ใช้เวลาอีกสี่ชั่วโมงที่คุณลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไปรถไฟความเร็วสูงมา มันก็เสียเปล่าไปโดยประโยชน์ คุณลงทุนแล้วยังทุนเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยพูดให้มากว่าเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเป็นเรื่องที่ดีแต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดคือใส่ใจลงแรง ลงแรงในการแก้ระบบราชการในการที่เราจะสามารถทำให้มันเป็น one stop service ได้ลงทุนสร้างรถไฟความเร็วสูงไปประหยัดเวลาไป สามสี่ ชั่วโมงลงทุนไปเป็นแสนล้านก็ต้องไปเสียเวลากับเรื่องเหล่านี้อีก มันถึงมีเรื่องที่เราใช้คำว่า one stop service ที่ไปถึงแล้วสแตมป์โป้งเดียวผลเดียวแล้วสามารถออกไปได้เลย เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราพูดกันน้อยมาก นักการเมืองทุกคนอยากลงทุนหมด อยากสร้างหมดอยากจะซื้อจัดจ้างหมด แต่สำเนื้อสิ่งอื่นใดในการลงแรงลงใจเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่เราทุกคนควรจะต้องให้ความสำคัญ แล้วก็ผลักดันให้มีการเกิดขึ้นโครงสร้างพื้นฐาน มีหลายแบบมีหลาย formula ที่เราสามารถทำได้